สบายดี <laughs> สวัสดีจ้าทุกคน เดี๋ยวตอนนี้กำลังสิ ย่างลงไปดำนากันเนาะ หลังจากที่เขาลกกะแดดเมื่อวานนี้ <laughs> ลกกะออกแดดเมื่อวานนี้วันนี้เขาก็สิมาดำนากันเด้อทุกคน วันนี้ดำนามื้อสุดท้าย <laughs> มื้อสุดท้ายของการดำนาเนาะเนาะ หลังจากที่หามขาเข้ามาเอากะประมาณ เกือบทิศเนาะทุกคนเนาะ กับทิศปลายเนาะจังไดดำเนาะทุกคนเพราะว่า ขามันยังเดือหลายๆ ได้ว่าถ่ายเขามาเอาก่อน <laughs> จังสีดำ เดี๋ยวเขามาเอาแล้วเขาก็สิมาลำเนาะวันนี้หมู่บ้านนี่ก็โลกกะไปแล้ว ลกแน่ๆเนาะ จ้ะ เดี๋ยว นี่ยังให้เดียวนี่แหละทุกคน <laughs> น้องกำลังดกไป กินหมักสะลอย กินหมักสะลอยอยู่ <laughs> ดำ ของพวกขาวก็แล้วเนาะทุกคนให้หน่อยๆนึง สองชั่วโมงก็แล้ว <laughs> สองชั่วโมงสามชั่วโมง <laughs> เดี๋ยวแต่ เดี๋ยว วันนี้เป็นมื้อสุดท้ายของการดำนาเนาะ <laughs> ลงสาดแน่แปดโมงกันไหนลง <laughs> ปกติก็แปดโมงลงอยู่เดี๋ยวเนาะก็เนาะ เดี๋ยวเราไป ลงไปดำนากันเนาะก็เนาะ <laughs> นี่จ้าทุกคน กะที่เฮารกมือบ้านนี่กะ กองอยู่นำคันไถนานี่เนาะ <laughs> ลกออกเนาะทุกคนเนาะ น้องดำเนี่ย เจ๊อ้าว สนามคือไปดำอยู่เจ๊ผลก่อน <laughs> ไปดำมาจะเจ๊ผลก่อนเนาะทุกคนเนาะ คิดว่ามันสิบ่แลดเนาะมึงนึงนี่คือ มันนี่บ่ได้เอาเสื้อแขนยาวลงมาว่าสิบ่นุ่งนุ่งแต่เสื้อตัวมันเป็นเป็นแขนยาวอยู่เด้อ วันนี้มันแดดออกทุกคน <laughs> ชื่อจะกรุ๊บกับอันนี้ลงมา นี่จ้ะ กะที่เฮาลกออกเมื่อวานนี่กะกองน้ำมันนี่แดดทุกคนเลย เขามาเอาไก่เข้ามาเตะเอา <laughs> จ้า ดำหน้ากัน นี่ทุกคน เขาทางนั้นกะฝนตกมาใส่เนาะคนเริ่มเคี้ยวขึ้นแน่แล้ว เขาแต่ก่อนแดงแดงฝนมันบ่ตกใส่ ฝนตกใส่บัดนี้เริ่มเคี้ยวขึ้นแน่แล้วน้อยหนึ่ง <laughs> แต่ก่อนฝนฝนน่ะฝนมันถิ่มสวงเลยทุกคน เขาแดงแดงแดงแถแดงว่ะ
มาใส่บ่เอาคือสุกไว้แท้
ข้าวตบ
อ่อนอยู่บ่
อืม
แก
หนึ่งบ้านนี่มันแข็งแห้งมันแข็งเขาก็เลยตบเอา กินมักใส่ด้วยเลยทุกคน
เพราะว่ามันแก่
<laughs> อืมมันแก่
ตามบวง
สลับมือได้เสกสลับ
ไป หลายเดือน เยอะมาโดน เดี๋ยวอยู่ปาตุมพรนี่ก็ฮับอันนั้นยังฮับฮับนักเกียฮับพนักงานเดแต่ว่าไปตัดหยิบเดเขาเป็นเขาก็สอน สอนนะเขาก็ฮับเป็นพนักงานเลย
มาทุกคนมาลำหน้าเด้อ ลำหน้ามือสุดท้ายเด้อมื้อนี้เด้อ
ว่าให้ติดต่อทางไหนค่ะ มึงสิไปบ่
เออ
เออ
ไป
ซักบักกินไว้โดด
เห็นกันอยู่บ่
ว่ามันไปเฮ็ดเวียกอยู่ไสวะเฮาคือบ่เห็นมา มึงบ้านนี่เขาเฟซไว้หมู่ว่าเขาไปเบิ่งในอีหามือเวียกงานนี่อยาก มันขาดจนมันไม่ขี้ดินในปาก
หน้าก็อ่อนๆทุกคนเลย อ่อนจนมาพี่บอลปักบอลกิดินปัก เสือแขนยาวก็บ่ได้ถือลงมาใส่เพราะคิดว่ามันสิบ่แดด แดดออกซ้ำ
ตามหน้าไว้
โอ้ย มือมือไปโดนน้ำไหลขนาดนั้น
ดีใจเด้
ลูกห้อยได้หลายทุกคน
เอา มันไหนเดี๋ยวบ่สองปี เรือเขียว ไหนคือบอก
ไหนพาเข้าวันก่อน
อืมอันนี้หน่อยนึงนะคะ เป็นมา ที่ว่าเดี๋ยวเรามีเอืออะไรนี่ พวกไอ้กวาง
ไอ้นี่มันงามหลายไอ้
ก็จะเห็นมั้ง นอนอยู่ในดูหนูไปผมกันนะ น้องไปพาโมมึงเดินมาสุดไปบ่ หมูก็เป็นยังหาบอนเห็ดอยู่หลายคนอยู่ไปตัดเย็บมันสวนกันไป ไปน้ำกันบ่ มันไปมันไปบอนไม่กินเงินเดือนมันบ่ อ่าแต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเวียกนำบริษัท มันไปเฮีย เออ มันอาศัยกินเงินเดือนมันว่ะ มันตัวนี้แห่งจบมาแห่งได้เฮ็ดเวียกโดดบ่ต้องมาตั้งเองเนาะ
ขนาดไม่ไฟอ่ะไม่ได้อย่าง นี่แหละมันแอดออก
ฮะ เพื่อหากัน เพื่อหากัน เอา หากันได้ เดี๋ยวนี้ที่ใจนะ
แม่กูบ่ไหวแล้วกูขึ้นนั่งเลย
จะเป็นวินเนี่ย
ตอนนี้เราก็ลำได้เกือบครึ่ง <laughs> บ่เกือบครึ่งดอกเนาะทุกคน แต่ก็สิครึ่งแล้วอันนี้ <laughs> หนาวเดี๋ยวยางไปเอากะ กะจับเอาน้ำขนาดนี่ก็ได้เนาะทุกคนกะบ่จับเอาน้ำขนาดนี่ก็ได้ <laughs> เออเออเออ น้ำอยู่คันขนาดนี่ก็ได้หลายทุกคนเอ้ย อยากกันบ่เบิดดอก อยากกันบ่พอตัวที่ทำนะ
นี่ฉันเริ่มบ่ไหวแล้วฉันว่าว่าฉันสิง่วงมันสิกินได้เด้ จังได้อาฝากก็
พอลำ
ก็ฝากพวกเธอดูแลต่อเด้อจัด
พอลำ ใส่ได้หลายในกะหัน โอ้ ใส่ได้หลายเดี๋ยวผมกกหนึ่งก็ใส่โอ้
ฝากเธอดูแลกิจการของฉันด้วยเด้อ
ให้นี่มันงาม ให้นี่มันงามแจนให้นี่มันงามอยู่
งามแทนทีก็ใส่ได้หลาย
เอ้ามันงามมันเป็นกระแตกกอแตกโก
กิจการของฉันพวกเธอก็ดูแลต่อเด้อ
เวลากัน
กันแล
แถวหันมีแต่ขี้หินนั่นบ่
เวลามันฮะ
แถวหันมีแต่ขี้หินนั่นบ่
เออ
เขายางไปผู้ที่เตะหยาบหยาบ
อยากมีทำอยาก
เวลากัน เวลากันสอง
ห้องค่ะ จะลงมานอนกอง
พบกันแล้วเราไม่อยากให้จากไปไหน ไม่ว่าแต่คนใจ ตรงนั้น เวลากัน เวลามันที่สอง เรา
อ่าก่อนจะไม่หลับ
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่ไหนให้ง่าย บ่ไหวเด้อ บ่ไหวแล้วทุกคน แรก
เวลากัน เวลามันที่สอง เรา ไม่อยากให้จากไปไหน
เรือว่า งามดูเขาเบิ่งให้มันแบบซุปเปอ
โหดโหดมันโหด คอยดูนะ เวลา เวลาที่มันจะฟ้อง หาหน้าคนเขาจะย่างเสือใจ
แดดขนาดเลย <laughs> จ้ายังอีกหลายเติบ <laughs> แดดแดดทุกคนแดดแดดแดดคุณน้องสาว <laughs> โคตรแดดเลย
เดี๋ยวฉันอยาก
คิดว่ามันสิบ่แดดถ้าว่ามื้อเช้ามันขึ้นคือฝนสิตกนี่เนาะ ถ้าลงมาแล้วว่ามันแดดอุ้ย ขาหลุด <laughs> นี่จ้าหมูหมูหมูลอยน้ำ <laughs> หมูลอยน้ำทุกคน หมูลอยน้ำ บอนนี้แจแจขอกวัวอีเมลามาดับใส่หน่อยหนึ่งทุกคน <laughs> นี่ นี่จ้า แล้วแล้ววันนี้ ฝนฝนกับโบตกอีกแล้วเนาะทุกคนตกมาเมื่อวานเมื่อซืน มือหนึ่ง ก็เลยมีน้ำดำนี่ นี่ <laughs> แล้วก็เศร้าตกอีกแล้วแดดมาคือเก่าเนาะทุกคน จ้า นี่จ้าแล้วแล้วเด้อ ลำหน้าแล้วแล้วเด้อวันนี้ทุกคน แล้วแล้วลำลำหน้าปีนี้ผู้ดี สองสามเถื่อลำเนาะทุกคนนี่จังแล้ว แก็บหาหลังมือกัน ทกมือกับเพื่อนเพื่อน จืด เดี๋ยวลงมาหลังสูงหลังเสือกันก่อนเนาะทุกคน ไหลไหลลงไปเลยบ่ได้เลยเนาะ โอ้มันเป็นสั่นเลย
หนมเลย ยังยังยัง ยังเอ้ยยังเอ้ย
เราเห็นหอหนังสักหน่อย จังไปล้างน้ำโอ้โหบอนี่นะเป็นตำรวจ ฟ้าเมื่อสลามเมื่อหาตะนุ่มให้ร้านจ้ะ
เย้ยเขาสิไปหาแล้ว อยู่บ่แต่คำบนเสียงหัว
ข้างบนมีสงข้างในมา เพื่อนตัวเองคือเปอร์เซ็นต์นี่แบบคนนี้ ขึ้นมาได้ มันสั่นมันมีบอลจับ ขึ้นมาแล้วทุกคนฮ่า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 
ขึ้นมาแล้ว
อันนี้จ้าทุกคน <laughs> ตอนนี้เขากำลังหน้าแล้วเด้อ น้ำมีแต่ขี้ตมบ่ <laughs> มันบ่เห็นดอกมันแสงมันมัว นี่จ้าฮะ
เห็นเขาแล้ว
โอ้โห ไปใส่ นี่จ้าแดดแล้วเด้อวันนี้ทุกคนดำหน้า <laughs> เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็สิจะขอจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะจ้าทุกคน ไปกันเด้อ บ๊ายบาย <laughs>